กราบสวัสดีทุกคนที่คนใน Hozoz TV นะหรือแอดมาสเตอร์เอนะวันนี้เราก็จะมาเล่น map
ปาก
parkour master parkour นะมาซึ่งแล้วก็เป็นแบบกระโดดนั่นเองนะโอเคครับผมก็มีแขกรับเชิญเหมือนเดิมครับ
อันนี้
yingyai TV นะโอ้
สวัสดีครับแบบไม่โหลดนะโอ้โหโคตรเซ็ง
map ผม yingyai ไม่โหลดนะแต่ map ผมโหลดเนี่ยเพราะ map ของผมมันโหดอ่ะ ผมยังทำเสียงแบบนี้
ทำเสียงกันดีนะครับ ขออภัยด้วยครับ เดี๋ยว
เดี๋ยวมันจะมีให้เลือกหรือเปล่า ทุบบล็อกเอ้ยทุบบล็อกทำไมนะ
เฮ้ยทุกบล็อกแตกด้วย
วาง เอ้ยทุบไปทำไม
โอเค กูไปเป็นบล็อกแล้ว
ทุบทำไม ทุบทำไม ทำลายแมปเขาอ่ะ
ผม sorry ด้วยครับ
โอ้แล้วก็วางอะไรมั่วเนี่ยเฮ้ย โอเคครับก็ยิ่งใหญ่นะมองไม่เห็นนะตาบอดนะ ก็เขาเพิ่งโดนยิงลูกกระสุนตาบอดนะเมื่อกี้นะครับ ฮะ ไม่มีเหรอเดี๋ยวลองค่าจ่ายดิ
บักอีกครับบักอีกโอ้โหโอเคโอเค เดียวรัวแล้ว
เรียบร้อย
โอเคครับ map โหลดแล้วครับแต่ตรงนั้น map ไม่โหลดอะ
เดี๋ยว
งั้น map ผมไม่โหลดครับ
มานี่ก่อนมานี่ก่อน
อะไรตรงนั้น map ผมไม่โหลดครับต้องมาตรงนี้
มานี่
ต้องมาตรงนี้ครับ map ผมถึงโหลดครับ
มานี่ก่อนเดินมาเลย เดินมาหาเลย
เนี่ย map มันไม่โหลดอะแล้ว map มันก็หายโอเค
เฮ้ยไปไหนไปไหน
อยู่ตรงนี้
ไปไหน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 เดี๋ยวข้าก่อนลอง
map มันถึงโหลด เฮ้ยเดี๋ยว
มาเล่นเลยนะครับเล่นเลยครับ ไป
ไป
ครับมันไม่ตรงไว้เปล่ากัน
ให้ตรงไปฝั่งนู้นนะครับ
นะครับไปเลย
ผมก็นำหัวซอสที่
อ๋อมันแมปไงอ๋อรู้แล้วละ
อ๋อตรงเนี้ย
อันนี้จะเป็นเวล มาด่านไหนด่านไหน ไปเลยไปเริ่มด่านแรกเลย นี่ไง โอเคครับเราเข้าไปเลยเข้าไปคนละทาง
ไหนครับ เข้าไปอย่างนี้เลย
ไหนดูดิ
คุณบักอยู่ไหน
อะไรนี่มันเลเวล1
ใช่ครับเลเวล1
ก็นี่ตรงนี้เป็นอะไรตรงนั้น
แล้วคุณเลเวล6
ดูนี่ นี่เฟส เออว่ะได้ลืม ไปหาละ
นะครับคุณโหก็มั่ว
ไป
ไปอีกทางหนึ่ง
ไป
เดี๋ยวไป
โอ้โหยเฮ้ย
ปั๊บโอ้โหเดี๋ยวผมตก
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
ตายเลย
แมปโหลดไหม
โดน อ้าว ตกเราไม่ตาย คุณตกเราไม่ตายคุณ
เลื่อนนะ เอื้อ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  แหวงเลย
ตกแล้วไม่ตายอ่ะ
ทำไมมาเปิดด่าน
โอเคตายแล้ว
โอเคเราก็ไปด่านหนึ่ง โอเคเอาไหมเอาไหม
ก็ผมขอโทษด้วยนะครับ โทรศัพท์ผมมันกะ <laughs> ตกเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเมื่อกี้ยังไม่ตกอ่ะ แบบนี้ก็ธรรมดาธรรมดานะทำอะไรผมไม่ได้ละ พูดไปงั้นเลยนะ มาทางนี้มาทางนี้ ก็ไปแบบธรรมดานะ ไม่ต้องรีบร้อนนะ รีบร้อน
ปั๊บเนี่ยโอเคโอ้โหเดี๋ยว what the fuck
ไอ้เหี้ย
นะครับ
โอ้โหมันตกคนสุดท้ายนี่ครับโอ้โห เปลี่ยนโทรศัพท์เลย
กับตับปั๊บโอ้ยเดี๋ยวโอเคโอเคเฮ้ยมันเหยียบ
โอ้
พื้นตรงนี้ได้นี่หวะโอเคโอ้ย easy อยู่ ยัง easy อยู่เนี่ยโอ้
นี่เป็นแบบ professional โน professional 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 นี่
โปรกรชนิด โปรฟันชนิด
เรียบร้อยถึงแล้วครับโอ้อ้าว
ปั๊บนี่โอเค
มันมาตกอันเนี้ย
อ้าวเดี๋ยว what the fuck
อย่าตะโกน มันเตะออกแล้วเนี่ย
เดี๋ยวมันเป็นอะไรครับแมป
โอ้โหมันมีด้านหลังด้วยครับอันแรก ไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรนะ
โอ้โหเดี๋ยว
โอ้โหไม่ทัน
วิ่งเลยวิ่งเลยครับผมวิ่งเลย
อย่าตะโกน
ไม่ตะโกนนะ
ไปกดโดนไลค์ yingyai นะ เขาตะโกนบ่อยนะอี อีบ่อยเลยนะ
กรีดอะไรล่ะครับ
เพื่อโอ้ยโอ้โหไม่ตกอะ โอ้โห
ปั๊บโอเคโอเคโอเค
เอาไม่น่ารีบเลย
ปั๊บโอเคโอเค
มันคงได้แค่นั้นเหรอ
ปั๊บปั๊บโอเคโอเคโอเค
แข่งกันไหมล่ะ
ปั๊บโอเคโอเคโอ้ยเดี๋ยวไม่โอเคแล้วนะครับโอเค ไกล
เราไม่ต้องรีบร้อนนะ
ด่านนี้ไม่ผ่านเลยครับ
ด่านหนึ่งมันง่ายครับ
ง่ายอยู่เหรอครับ
เนี่ยผ่านตรงนี้ไปแล้วเนี่ย
เดี๋ยว what the fuck โดดตก
นี่
I am sorry เอ้ยเอ้ย
โอ้ยโอ้ยตรงโหดตรงนี้ครับโอ้โหนี่มันโอ้
บล็อกหลอกครับ มันคือบล็อกหลอก
ไม่จริงอ่ะว่าจะกระโดดแบบ professional ไปเลย
โอเคโอเคโอ้ยเดี๋ยวเอ้า
อันนี้ครับอันนี้มันแบบ TV Master ครับแต่ไอ้เหี้ยบอกไม่ให้ผมโกงนะ ถ้าไม่ได้โกงแล้วมันจะสร้างจุดเกิดไงใช่ไหมล่ะ เนี่ยเขาก็ไม่รู้อะไรเลยนะ เขาก็เป็นมือใหม่ มือใหม่สมัครช่อง
มือใหม่หัดขับครับ ปั๊บโอ้ยเดี๋ยว what the fuck เอ๊ะ
นี่ก็มือใหม่นะ
ลาก่อน คุณโฮครับ กระโดดให้ผมนะครับ
โอเคครับผมถึงแล้ว อ่ะทำไมมันทำไมวะ เดี๋ยววะเนี่ย 1 แค่7
อือหือ
มานั่งรถไฟครับนั่งเลยแล้ว
คุณโฮลงคนนี้
ไปแล้ว นี่เราจะมีการแซงด่านกันนะโอ้โหไปด่านที่สองครับ
รับด่านยังไงล่ะครับ
ลัดด่านเดี๋ยวจะบอกท่านผู้ชมกดนั้นเลยดิ นี่โปรโมทช่องให้เด้ เดี๋ยวผมลงเลยครับ มาถึงด่านที่สอง เอ๊ะ วัด อะไรนะ
ปั๊บโอเค
มาด่านที่สองกันนะ อ้าวอันนี้เลทมาก
คุณโทครับเล่นให้ผมนะครับ
ไม่ได้เลย
ความสามารถผมไม่ถึงนะ
โอเคเอาไปด่านสามทำไมน่ะ
ไอ้ไฟดิไอ้ไฟนู่นเลย
โอเคเราจะมาด่านสองกันนะครับ
ใช่ครับเราจะมาด่านสองกัน
เอ้ ย โกงนี่หว่านะก็กดรถไลท์ yingyai lrn นะ
ให้ตก เขาให้ตกลงมาครับ ไม่ใช่ครับ
เล่นเป็นไหมเนี่ย เล่นเป็นไหมเนี่ย
เขาให้โดดไปนู่นแต่ผมโดดไปถึงโอเคโดดถึง
เล่นเป็นไหมเนี่ย
เล่นเป็นนี่เนี่ย
เล่นเป็นไหมนี่ เล่นด่านหนึ่งให้ผ่านก่อนสิ
เป็น ไม่เอาครับ
เราจะเล่นแบบนี้ใครผ่านด่านไหนแล้วก็ไปด่านนั้นเลยนะครับอย่างเช่นคนหนึ่งผ่านด่านสองก็อีกคนหนึ่งก็ไปด่านสามเลยนะ แล้วคนที่ผ่านก็ไปด่านสามเลย
ใช่ครับ เนี่ย
โอ้โหนี่โดดข้ามบินไปเลยไหม
บินไปแบบโอ้โหโดนพลาดอีก
เฮ้ยเดี๋ยวตีให้วะเวลากระโดดอ่ะ มันจะได้ไปไกลหน่อย
เออใช่
เอาใหม่นะ
เดี๋ยวผมตีให้
ไม่ต้องตีแล้วจะเล่นแบบธรรมดา อาจจะไม่โกง
ก็ ตกตาย
มันแหลกกัน
มันจะมืดแล้วนะครับ
ไปแล้วถึงแล้ว โอ้โหยังจะไม่อีกเลย
ถ้าคุณโหถึงด่าน3ผมก็ต้องถึงด่าน3นะครับ
โอ้ยโดดข้ามไปเลยไหมนั่นไงไม่ได้
จบ
โอ้โห
เบียดแล้ว
นี่อาจจะเลย 10 นาทีแล้วแหละ อะไรวะ
8 นาทีครับ
โคตรไวเลย อาจจะมี part สองก็ได้มันกระโดดต่อ มันก็อาจจะมีนะครับก็อันนี้จะอัดให้เลย15 นาทีนะครับทุกอย่าง พยายาม วิธีต่างๆที่ยังซ่อนไว้ ทำไม
โอ้ยเดี๋ยวคุณโฮ โอ้คุณโฮช่วยผมด้วย
ชุบปึ๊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 บ
ทุกคนครับ ถ้าใครที่ดูผมอยู่นะครับด่าผมได้เลยครับว่ากากนะครับผมกากจริงกระทิงแดงครับ
ถึงแล้ว
โอ้ยเดี๋ยวคุณโฮถึงด่าน3แล้วครับ ผมรอเข้าด่าน3ดีกว่า
ผ่านไหนขึ้นเองนะไม่ต้องใช้เลย
เราเข้าด่านสามอย่างเดียวครับ ไงชื่อผมอยู่ตรงนั้น เย้ชื่อคุณโฮอยู่ตรงนั้น
โอเค เอาไปด่านสามกันนะ
อยู่ตรงนี้ครับด่านสาม นี่ด่านสามมันตกลาวา
ผมชอบเล่นแบบปลากลัวมากเลย
ปากกลัว ปากกลัว
ปลากลัว โอ้ที่สุดพี่วิกดีกว่า
อะไรวะ โอ้โห มันเป็นเสียงประตูอะไรครับ
โอ้อะไรวะเนี่ย โดดไปงั้นดีกว่า นี่ นี่
โอ้ยโดดไม่ถึงว่ะ
นี่ นี่ นี่ผ่านแล้วเฮ้ยอะไรวะเนี่ย พี่ต้องมองไม่เห็นแหละ ฮะ เช็คพอยต์ โอเคเราถึงแล้วนะฮะ สำหรับด่านนี้ ยังไม่ถึงหรอ
จบแล้วเหรอ
เฮ้ย มันบอกว่า อ๋อต้องลงไปทางนั้นหรือเปล่า
เอ้าเดี๋ยว
เฮ้ย
อันนี้ต้องกระโดดสองจังหวะนะครับผมรู้แล้วต้องกระโดดสองจังหวะใช่ไหม
มันคืออะไรอ่ะอ๋อต้องไปเหยียบปุ่มนั้นให้ได้ใช่ไหมหรือมันต้องมีสองคนไหม เออนั่นไง
อะไรครับ
ผมต้องร้อยที่กากนะมันมาไม่ทัน
คุณโถอยู่นี่แล้ว โอเคนี่ โอเคโอ้โห
เฮ้ย
คุณโถผลักผมทำไม
ใครล่ะตีน่ะโอ้
ผมไม่ได้ตีผมไม่ได้ผลักอ่ะ
อย่าเนียนเลย
ผมไม่ได้ตีผมไม่ได้ผลัก
อย่าเนียนอย่าเนียนอย่าเนียน
โอ้ยเดี๋ยวโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอเคเดี๋ยวโอ้โหคุณโถ ส่งไกลมากครับคุณโถ
เอาใหม่นะ
ส่งไกลมากเลย
เอาใหม่เอาใหม่
เร็วมาก
เอาใหม่เฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
โอ้ยโอเคโอเค
โอ้ยเกือบแล้ว
อุ้ย เกือบได้อะ
ชุบไปแล้ว ชุบไปแล้ว
โอเค
เดี๋ยวนะ
โอเค อันนี้คือต้องกระโดดให้ทันใช่ไหมครับอุ้ยเดี๋ยวโอเคผมกระโดดทัน
ตามมาค่ะให้ โอ๊ยลั่น
โอ้ยไม่ เกือบแล้วทำไมมันไม่มีบันไดลิงให้ขึ้นวะ
เฮ้ย ยูทูบอะไรอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยว
ไอ้
อ๋อผมไม่ตาย
แมงมุม
คุณโฮ
ถึงยัง
ด่านสียิ่งยากครับเป็นหัว skeleton
เอาแล้วไปแล้วอ่ะ
ไม่ครับผมลองมาดู map เฉยๆ
มาสุดเดิม
เดี๋ยวคุณโฮครับผมให้ผมกระโดดไปสองจังหวะก่อนนะครับคุณดูผมค่อยตีนะครับหนึ่งสอง โอเคโอเคโอเคอุ้ย yes นี่
นี่ บัก
รีบมาเลยครับ ผมจะรออยู่นี่
ไปแบบ professional
<laughs> เร็วเร็วเฮ้ย เย้
ตามมาตามมา
อะไรวะโอ้ยเดี๋ยว
เฮ้ย ถึงแล้ว
หนูครับ ผมมองไม่เห็นตกลงมาข้างล่าง แล้วผมก็มองเห็น
โอเคเราถึงแล้วนะอ้าวนั่นมันหลอกหรือเปล่าเนี่ยงั้นเราไปด่านสี่แล้วถือว่าผ่านแล้วป่ะ
โอเคไป
ไปฆ่าตัวตายเลย
โอเค
มันกระโดดกลับนะ
เดี๋ยวผมอยู่ข้างล่างครับผมอยู่ข้างล่าง
ดูกลับเลย
ผ มจะเข้ารางรถไฟแล้วครับแต่ผมไม่มีรถไฟ เดี๋ยวฟากครับ
โอเคกลับเลยกลับเลย
ผมเดินนะครับ
ฆ่าตัวตาย
ไม่มีรถไฟเดินแล้วครับผม
โอเคเราไปด่านสี่กันเลยนะครับ
เดี๋ยวครับรอผมก่อนนะเฮ้ย เห็นไหมบอกว่าด่านสีนี่ยาก
เฮ้ยจะเลยแล้วนะ เดี๋ยวขอเล่นอันนี้ก่อน
เย้ เดี๋ยวมันก็ทางเดิมเปล่าวะ โอเคเราโดดลงไปด่านสีเลยนะครับ13 นาทีแล้วนะครับ
เรียบร้อยครับผ่านแล้ว
13 นาทีแล้ว
เราเล่นอันนี้จบเลยไหม หาปุ่มอ่ะ
โอ้ what the fuck
ปุ่มนี้ ปุ่มนี้ อ๋อมันนี่ไง โอ้ ไอเนี่ย มันจะไปยังไง อ๋อปุ่มเชื่อมสะพานหรือเปล่า อะไรน่ะ Yes it แบบซิมนี่อ่านไม่ออกภาษาอะไรวะ
เยี่ยมมันครับ โอ้ what the fuck
มาเลย เร็ว
โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันครับ
ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปต่อไปด้วยนะครับบาย
ไปละ
ไปลงเลย